สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจ เมื่อนี้ครับมาชี้เป้ารถสะสม <laughs> สายสะสมนะครับ เป็นรถตู้หายากในท้องตลาดครับแต่ว่าก็เป็นที่นิยมครับนี่ของหลายๆท่านวันทอเอามื้อนี้ครับมีของดีๆ รถสวยๆงามๆครับมาฝากเพื่อนๆ FC ให้พี่ๆน้องๆได้พิจารณาเบิ่งนะครับ ว่ารถตู้คันนี้น่าเก็บน่าสะสมหรือว่าน่าใช้ส่ำใดอันนี้ผมบอกเลยว่าสุดยอดครับราคาเอื้อมถึงแน่นอน เอาไว้แล้วตามเบิ้งครับผม นี่ครับนี่ กับรถตู้เออร์แวนครับ นี่ ตัวนี้บอกเลยครับนี่สำหรับสายสะสมบ่ควรพลาด ตัวนี้เป็นรถนี่โอ้สวยว่าหายากครับ แม้กระทั่งเฮียผู้เจ้าของรถนี่เพิ่นปล่อยรถของสะสมนี่หายากครับ <laughs> ตัวนี้เป็นรุ่นลิมูซีนครับ หลังคามีซันรูฟอีกตั้งหากวันเถาะเอาว่าแล้วครับเพื่อนๆ FC พี่ๆน้องๆอย่าพลาดอย่ารอซ่าครับ รถคันนี้ผ่านการคัดเกรดมาอย่างดี โดยเจ้าของเฒ่าแก่เต็นท์รถ พ่อบุตรรถบ้านครับเมื่อนี้เพิ่นเผยเคล็ดลับเผยตัวที่สะสมลูกรักไว้เลยวันเถาะให้เพื่อนๆ FC พี่ๆน้องๆผู้ที่ไว้ๆจักหน่อยได้ไปเชยชมบันเถาะครับ ได้ไปสะสมนะครับเอาว่าแล้วเบิ่งภายนอกรอบๆสะก่อนเดี๋ยวแอ๋วนุแฟนเพจพาเบิ่งภายในครับ ว่าข้างในนี่สุดยอดขนาดไหน <laughs> เอาเบิ่งด้านหน้านะครับนี่เบิ่งหน้าเบิ่งตารอๆกันสะก่อนรถคันนี้ออปชั่นนี่หลายๆใส่ได้หมดทุกอย่างนะครับอันนี้คือทะเบียนฮอนกฮูกออ่าง6426นี่เอาให้เบิ่งกันเลยครับเป็นกลุ่มทะเบียนตัวเลขทะเบียนเดิมมันเถาะเอกสารพร้อมโอนครับนี่หลังคานี่บ่มีรั่วครับภายนอกนี่สวย แต่ว่าก็มีตำหนิแน่นิดๆหน่อยๆครับถือว่าเป็นรถที่ว่าเอามาแบบว่ามาจากว่ารถเป็นสภาพเดิม 100%เลยวันดอกครับ แต่ว่าก็มีขูดมีขีดแน่ อันนี้เอาตามเบิ่งกันเลย ตัวนี้แม็กแต่งให้เรียบร้อยครับ นี่ตัวนี้ดอกยางหนาๆบ่ต้องว่ามีปัญหาในการใส่งานกันเลย ใส่ยางอย่างดียางดันลอบอีกตั้งหากน้ำซ้ำครับนี่เบรกหน้าดินนะครับ แต่งให้น้ำบันทอเอาว่าแล้วครับนี่ชมเบื้องด้านข้าง สีสันๆครับ นี่สีครับ เสียง บางๆนะครับ เสียงบางๆเลยวันเถาะ <laughs> เอาชมเบื้องทางข้างเบื้องรอบนอกกันซะก่อนนี่ครับนี่สัญลักษณ์ลีมูซีนเพิ่นว่าเอา มีผ้าม่านมีม่านรอบคันให้เบิ่งพร้อมนะครับ ตัวนี้ครับสีกามีตำหนิตรงนี้นิดหน่อยครับมีรอยแตกครับท่านที่รับได้ครับนี่ มาชมกันเบิ่งครับมาขับกันเบิ่งก่อนครับนี่ทั้งด้านข้างครับนี่ เอาไทยให้เบิ่งเห็นกันรอบนอกครับนี่รอบขอบประตูกันครับนี่ให้เบิ่งทางคอนส่งคอนโซลกันสะก่อนเนาะครับนี่ว่าประตูนี่แท้ซ้ำใด นี่ตัวนี้ครับนี่ตะเข็บยังคือเก่าคือเดิมร่องรอยนะครับ ตัวนี้ครับนี่เอาชมกันเบิ่งครับว่ารถตู้นี่บ่มีว่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน รถคันนี้เป็นรถสะสมของเฮียวันเถาะเอานี่ครับนี่ลองเบิ่งใกล้ๆชมกันเบิ่งกระจกก็เป็นกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้านะครับน้ำซ้ำตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับนี่เอาเดี๋ยวสิพาชมเบิ่งด้านในครับ ติดเครื่องเบิ่งพร้อมพุ่นละเอานี่บานประตู นะกรึบกรึบครับเอาเบิ่งประตูด้านข้างบัดนี้ นี่ ประตูด้านข้างครับรถคันนี้เป็นรถจอดสะสมนะครับภายในเพิ่นกะใช้งานได้หมดทุกอย่างปกติทุกอย่างจังประตูเลื่อนนี่กะบ่ย่านนะครับบ่ย้อนวันเถาะเอาถ้าเบิ่งกันก่อนครับนี่ให้เห็นความเดิมของริมของขอบประตูกันซะก่อนอาจสิย้อนแสงจักหน้อยครับนี่ สวยครับนี่สภาพพอใช้ครับตัวนี้สมกับอายุอานามของรถคันนี้นี่โอ้หลายปีครับแต่เว้าถึงเรื่องอายุเนาะเอานี่เฮาเบิ่งกันซะก่อนวันเถาะเบิ่งเบาะครับนี่เบาะเป็นเบาะกำมะหยี่จากนอกนะครับบ่แม่นเบาะผ้านะครับเบาะกำมะหยี่เบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ ตัวนี้นี่ทำความสะอาดง่ายแน่นอน <laughs> เบาะรุ่นนี้วันเถาะครับบ่ต้องห่วงวันเถาะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวครับนี่ผ้าเปิดเบิ่งทางในผ้าส้มเบิ่งทางในครับแอร์มีหมดทุกอย่างครบเสร็จกันเลย แม้กระทั่งหลังคาครับที่เป็นซันรูฟมันเถาะครับนี่ เอาเดี๋ยวเปิดก่อนครับ หลังคาซันรูฟซันรูฟ เอาปึ๊บ เดี๋ยวค่อยมาติดเครื่องเปิดให้เบิ่งครับ เบิ่งไปก่อนครับชมไปก่อน ปิดประตูกรึบกรึบ นี่ เอา เป็นประตูมันประตูดูดพร้อมตีเอานี่ลองเบิ่งก่อนครับนี่ ว่าความสวยความสมบูรณ์เพิ่นนี่จะคักขนาดไหนนะครับล้อยางบ่ต้องห่วงครับช่วงล่างสวยๆใสๆ คัดซี่ครับนี่บ่ต้องย่านว่ามีดามมีนั่นมันเถาะ คัดซี่ยังใสคือเก่าครับยังดามเอ้ยคัดซี่ยังสวยคือเก่านะครับ ยังใสอยู่คือเก่ามันเถาะ นี่ เอาทางใต้เบิ่งกันสักก่อนครับล้อยางใส่ยาวๆอีกเลย เอารีบๆจักหน่อยครับเพื่อนๆ FC จ้าพี่ๆน้องๆครับผู้สนใจอยากได้รถตู้สะสมครับตัวนี้เป็นเกียร์ ออโต้นะครับ เป็นรุ่นลิมูซีนเพิ่นว่าเอาเปิดขึ้นมาก่อนวันเถาะครับนี่ ปึ๊บ นี่ ทางด้านหลังมีผ้าม่านให้พร้อมนะครับ สวยครับตัวนี้เอา สนใจรายละเอียดครับเพิ่มเติมบ่ต้องว่ารอช้าครับนี่ติดต่อเข้ามากันได้เลยสำหรับรถตู้คันนี้ฝาทงฝาท้ายตะคงตะเข็บนี่ครับเม็ดอากยังคือเก่าคือเดิม ครับนี่ความเดิมของฝาท้ายเอาเพื่อนๆเบิ่งกันเลยครับชมกันใกล้ๆให้เบิ่งกันจ้อๆครับรายละเอียดของเพิ่นเป็นจังซี่ นี่ครับนี่นี่นี่เอกสารพร้อมโอนกันเลยนะครับ สนใจราคากับบ่แพงเปิดจำหน่ายให้จับจองในราคาเอื้อมถึง มาหาได้ยินราคานี่ฮ้องว้าวกันเลยครับ บอกกันเลยวันเถาะ <laughs> นี่นะครับความเดิมของรถฝาท้ายช่วงท้ายนะครับ ของรถตู้คันนี้วันเถาะครับเบาะเบอะครบคือเก่านะครับยังคือเดิมฝาท้ายก็ปิดแบบ นี่ เกือบประตูดูดนะครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับให้เพื่อนเบิ่งก่อน นี่ครับ นั่นประตูดูดนะครับเอาเดี๋ยวเบิ่งทางนี้ก่อนครับเดี๋ยวได้เห็นความอลังการนั่นเถอะนี่ อันนี้นะครับ เปิดให้เบิ่งก่อน ปึ๊บ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ปึ๊บนะดูดนะครับ ประตูดูดครับผมเอา ออปชั่นล้นๆกันเลยครับ กับรถปี 1997 นี่วันเถาะครับรายละเอียดนี่สนใจอยากได้ สอบถามได้ตามเบอร์โทรกันเลยครับ มีเบอร์โทรขึ้นโชว์หน้าจอ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.7 DTI นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล โน่นนี่น่าใส่อีกวันเถาะครับ อีกขั้นหนึ่ง นี่ครับนี่ทางข้าง อันนี้คือข้างขวามือด้านโซเฟอร์ด้านผู้ขับนะครับ ตัวนี้ให้เบิ่งกันจ่อๆชมรายละเอียดกันชัดๆเลยครับช่วงลงช่วงล่างล้อหลังนี่โอ้สวยครับแห่งครับนี่ อันนี้ครับนี่ทางโค้นทางไอ้ บางโค้นล้อเพิ่นเนาะเอาให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันครับช่วงล่างทางท้องนี่สาดให้เบิ่งก่อนครับชมกันใกล้ๆให้เห็นกันจ่อๆวันเถาะครับเพราะรายละเอียดนี่พยายามให้ยั่งคือเก่าให้เหลือคือเดิมมันเถอะครับ นี่นะครับ เพราะว่าส่วนมากครับรถคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถสะสม เป็นรถเก็บของเฮียครับ เพิ่นคือจังไดผู้เพิ่นคือตัดใจขายออกกันเถอะผมก็งงคือกัน <laughs> เอาสนใจพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC อย่ารอซ่าครับอย่าฟ้าวปล่อยให้ลอยนวลครับเบิ่งรถสไตล์ล้อๆเหลาๆรถตู้ตัวนี้นิสสันเออร์แวนครับนี่ตัวนี้ครับน่าใส่มากๆเลยครับยังครบคือเก่าวันเถอะเอาเดี๋ยวสิพาสตาร์ทสติดเครื่องให้เบิ่งครับนี่ตัวนี้ครับนี่เอาสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งก่อน นี่ครับนี่กุญแจรีโมทอีกตั้งหากโอ้โหสวยครับสวยตัวนี้นะครับ นี่ อ่ะ แอร์ใส่ได้บ่ครับนี่กุญแจโอ้สุดยอดเลย เอาหัวก่อน ครับตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับเกียร์ออโต้ครับ นี่ ฟังเสียงนะครับ บาดนี้เอาครับนี่ออปชั่นเพิ่นหลายคักคนเถาะ เปิดตัวใดผู้แอร์ก็ได้ เอาตัวนี้ครับนี่ลองเบิ่งก่อนออโต้ โอ้ บอกเลยว่ารุ่นนี้ครับไผได้ไปนี่สุดยอดเลย ตัวนี้คือ <laughs> ครับเป็นรถที่สุดยอดคนเถาะ นี่ตัวนี้เป็นแอร์ออโต้นะครับนี่ครับเกียร์ก็เกียร์ออโต้แอร์ก็แอร์ออโต้ แอร์ทั้งหลังใส่ได้พร้อมครับนี่ อ้าวตัวนี้ครับนี่เย็นนะครับเย็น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 เปิดพัดลมให้เบิ้งครับนี่20โอ้โห สุดยอดครับ นี่ โอ้ปุ่มฟังก์ชันหลายครับ ตัวนี้มีทั้งหลังคาซันรูฟ มาตัวนี้เปิดรับลมร้อนๆโอ้เย็นๆได้นะครับ ตัวนี้หลังคาซันรูฟนะครับ ทั้งหลังก็มีนะครับทั้งหลังเป็นซันรูฟ หลังคากระจกนะครับ ตัวนี้หลังคาใหญ่มันเถอะครับนี่ โอ้เครื่องยนต์เงียบครับ นิ่งๆกันเลยมันเถอะ ตัวนี้ครับเครื่องยนต์นิ่งๆกันเลยใส่งานได้ปกติครับ ไปได้ไปบอกเลยวันเถอะสุดยอด <laughs> ตัวนี้สุดยอดนะครับ นี่มีม่านรอบคันในพร้อม ปึ๊บ กระจก นะครับ เนี่ยกระจกข้างประตู ไฟฟ้า ตัวนี้ เอาผ้าเบิ่งข้างในก่อนครับบัดนี้ ข้างในสวยๆ นี่ นั่งเบิ่งแบบสบายสบายครับแอร์เย็นๆโอ้แอร์เย็นมากเลยครับนี่สุดยอดเลย โอ้ มานี่มีการ อ๋อ จังซี่ เลื่อนออกเลื่อนออกครับเลื่อนออกนะครับ นี่ครับเลื่อนออกครับนี่หลังคากระจกพาโนรามาเพิ่นว่าโอ้พาโนรามิกกันเถอะครับ <laughs> นี่คือหลังคาซันรูฟนะครับ ตัวนี้ครับโอ้โหสุดยอดนะครับ เนี่ยปิดประตูก่อน คันนี้จะใส่ยาวๆจักหน่อยครับ โอ้โหประตูดูดนะครับ ประตูดูดนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะวันเถาะ ครับบ่นี่บ่มีขาดครับใส่งานได้ปกติเลยตัวนี้ครับเอาจังใดจังสิถ่ายให้เพื่อนๆได้เบิ่งแบบทั่วๆเลยครับวันเถาะ <laughs> เอาตัวนี้ครับบ่ควรพลาดนะครับสำหรับเพื่อนๆ FC พี่ๆน้องๆครับตัวนี้กระจกนี่ โอ้หลังคาตัวนี้ครับเปิดได้นะครับเพราะตัวนี้ครับมีระบบดูดมันเถาะ ตัวนี้สวยครับสวย เอาปิดปิดครับปิด นี่คือนั่นโอ้โหแอร์เย็นสุดยอดครับ แอร์เย็นสุดยอดเลยครับนี่ตัวนี้อาจจะมีตำหนินิดๆน้อยๆนะครับทั้งข้างทั้งหยังครับหลุดแน่กับประกอบได้ครับตัวนี้ ตัวนี้ครับประกอบได้ อ้าว เพื่อนๆสนใจรายละเอียดสอบถามเข้ามากันได้ครับ นี่ ตัวนี้คือประตู ปึ๊บ เอาลงก่อน ปึ๊บ สุดยอดครับ นี่ นะ เบิ่งประตูดูดนะครับ ปึ๊บนั่นครับประตูดูดนะครับ <laughs> เครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ออโต้ เอกสารพร้อมโอนครับต่อมาใหม่ๆกันเลย เพื่อนๆได้เบิ่งกันวันทอความสวยๆงามๆ ครับของรถคันนี้วันทอครับ เครื่องสูงเครื่องเสียงรายละเอียดมีให้หมดนะครับ ให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันตัวนี้ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับเสียงเงียบๆครับเครื่อง เงียบกิ๊บกันเลยวันเถาะครับ นะ เอาสำหรับรถตู้เออร์แวนคันนี้เป็นรถรุ่นรีโมซีนปี 1997ราคาเปิดจำหน่ายขายกันอยู่ที่ 165,000 บาทครับ อันนี้ประตูดูดนะครับประตูดูดนะครับ 165,000 บาทครับ <laughs> ย้ำอีกที่ครับนี่บอกเลยว่า ราคานี่ ครับ หายากจักหน่อยวันเถาะ ขายกันในราคา 165,000 บาท เดิมๆนะครับ เอาไว้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจขอบคุณหลายๆครับ ในหารถสวยๆงามๆรถตู้รถสะสมรถใส่ในชีวิตประจำวันมาฝากมาตอนเพื่อนๆ FC พี่ๆน้องๆได้ใส่กันครับจังรถคันนี้สวยๆเลยครับนี่สภาพนิ่งๆครับสนใจรายละเอียดสอบถามได้ครับมีบริการส่งกันถึงบ้านถึงเฮือนเลยเอาไว้แล้วก็ขอบคุณหลายๆครับ